สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าหลังจากฝนตก วันนี้วันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้โดยมาด้วยความเย็นชุ่มฉ่ำหลังจากฝนตกเมื่อวานมา ธรรมชาติปีนี้รู้สึกว่าจะลงแก๊ปลงล็อกพอดีนะครับ ยามเช้าก็เลยมาอัปเดตสวนให้ท่านผู้ชมได้ดู หรือ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ ยังเขียวขจี ต้นมะพร้าวเนี่ยโหครับได้ความเย็น เดี๋ยวผมจะพาไปชม นี่ครับ น้ำก็ยังอยู่เต็มร่องนะครับ ปีนี้รู้สึกว่าน้ำจะอยู่เยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ ดูนะครับบรรยากาศโอ้โห น่าจะลงตัวกับข่าวที่ว่ากินน้ำมะพร้าวแล้ว เหมือนที่กระแสข่าวว่าจะ มะพร้าวน่าจะแพงในอนาคตนะครับ เราก็เลยคิดว่ามาถูกทางแล้วครับ เป็น จังหวะหรือเป็นอะไรที่สิ่งดีๆเข้ามาอีกแล้วนะครับ ในรอบนี้มะพร้าวต่อไปน่าจะแพงมากนะครับ <laughs> ตามกระแสข่าวที่เขาลงในเฟซใน YouTube หรือ ของลุงอะไรนะครับที่โห ผมก็เลยได้ไอเดียมาแสดงว่าเรามาทางนี้เนี่ยปลูกมะพร้าวก็ น่าจะมีตลาด แล้วครับตอนนี้มีความหวัง นิดๆครับ <laughs> นี่ครับเราหลังจากเขาได้รับความเย็น จากฝนตกมาโอ้นี่ครับฝรั่งกิมจูเริ่มทอดยอดออก เขียวครับ ข้างล่างก็จะมีน้ำอยู่โอ้ปีนี้รู้สึกว่าเป็นปีที่ ดีมากครับ ดูครับความชุ่มชื้น ความเขียวขจี ของ ต้นมะพร้าว โอเคครับโอ้เดี๋ยวดูฝรั่งกิมจูครับ นี่ คือสิ่งนี้เราไม่ยังไม่ได้ต้องการให้เขาเกิดนะครับแต่เขาก็ พยายาม เนื่องจาก ผมน่าจะเกิดน่าจะเกิดจาก ความสมบูรณ์ของกิ่งของอะไรนะครับ สองเดือนกว่านะครับ ฝรั่งกิมจู นี่ครับ หลังจากแดดร้อนจัด แล้วก็มาตก ฝนมาตกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผมได้ใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนปีที่แล้วเนี่ยยังใส่ไม่ ไม่ถึงครับ ช่วงนี้ผมก็เลยปีนี้ก็เลย ใส่อีกรอบหนึ่งเลยครับ โอ้ ชุ่มชื้น เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ ปีนี้คือลงตัวลงแก๊ปพอดีเลยครับ จังหวะจะเริ่มแล้งแล้วก็มีฝนตกมาให้ ดูต้นไม้เขาวันนี้ โอ้โห เขาเขียว ขจีไปหมดนะครับ นี่ครับ พลังกิมจู เขียวจริงๆครับ ต้นยางนงยางนาก็ หลุดขึ้น ต่อไปปีหน้าก็น่าจะเป็นอุโมงค์ไม้ได้แล้วนะครับ น่าจะเริ่มมีความร่มรื่นชุ่มชื่น ไปตาม กาลเวลา นี่ครับ ปุ๋ยของผมใส่เยอะมากเลยครับ แกบดำ เฉลี่ยไปแล้วไร่ละ สิบตันนะครับ ที่ผมใช้เพราะว่าดินตรงนี้เสื่อมโทรมมาก ผมต้องปรุง อย่างมหาศาลเลยครับ ถึงจะได้ขึ้นถึงขนาดนี้นะครับ ดูครับความชุ่มชื้น โอ้ นี่ครับ เราได้รองก้นหลุมนะครับ ดำๆเลยครับ ปุ๋ยกากมันและแกลบดำนะครับ ให้ท่านผู้ชม ปีหน้าก็จะร่มรื่น มีต้นยางนา มี หลายๆอย่างอยู่ในนี้นะครับ ดูครับ อันนี้เก็บภาพสวยๆนะครับ ให้ เอฟ ซี ชม อัปเดตสวนเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะอัปเดตให้ดู ตามเรื่อยๆความเจริญเติบโต ของ มะพร้าวหรือว่าต้นอะไรก็ได้ครับ ที่แต่ตรงนี้ก็คือผมเป็นโซนของมะพร้าวครับ จะมีโซนของกล้วยมีโซนของ หลายๆอย่าง ของที่กินได้นะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้เนื้อที่อยู่ประมาณ เกือบประมาณสามสิบไร่นะครับ เก็บภาพสวยๆ โอเคครับวันนี้ยามเช้าเก็บสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้นำเสนอสิ่งดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูได้ชมนะครับ โอเคสำหรับเช้านี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ